หนึ่งเดียวของสตาร์วอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ ที่แฟนๆของพวกเขาน่าภูมิใจเป็นอย่างมากก็คือ จาจ้าซานดิเอโกอายุ 26 ปี มีส่วนสูงถึง 193 เซนติเมตร ซึ่งเป็นความหวังอย่างมากที่จะมีส่วนช่วยเพื่อนร่วมทีมฟิลิปปินส์ขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นของอาเซียนให้ได้ในปีหน้า โดยที่จาจ้าในปัจจุบันอยู่ร่วมกับทีมไซตามะอากิโอะเมดิสในวีลีกญี่ปุ่น ซึ่งล่าสุดทีมของจาจ้าเอาชนะทีมฮิเมจิเฉียดฉิว 3-2 เซต ในตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 เหนือกว่าทีมสาวไทยอย่างโตโยต้าโอกายาม่าซีกันและทีมคุรุเบะ ซึ่งทั้ง 3 ทีมเป็นทีมของเตยหัตยา โมเมธนัชชา และบีมพิมพิชยาตามลำดับ แต่ที่มากไปกว่านั้นที่ทำให้แฟนฟิลิปปินส์ชื่นชมจาจ้าก็คือ สถิติที่อยู่ใน top five ล่าสุด การโจมตีจากบอลเร็วอยู่ในอันดับที่ 2 และการบล็อกอยู่ในอันดับที่ 3 ลองแนนทัดดาวของเราอยู่ในอันดับที่ 2 ซึ่งจากแหล่งข้อมูลเพจวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หลายเพจที่ผมรวบรวมและแปลมาจากคอมเมนต์ต่างๆของแฟนฟิลิปปินส์มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ฉันหวังว่าจาจ้าจะต้องเล่นให้ทีมชาติให้ได้ในปีหน้า เธอมีความสูงและมีประสิทธิภาพในการป้องกัน และมีเกมรุกที่ดีมากในตอนนี้อย่างเห็นได้ชัด ยินดีกับเธอด้วย ความคิดเห็นถัดไปครับ อย่าลืมว่าการฝึกของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากการฝึกของฟิลิปปินส์ มีหลายประเทศได้อธิบายถึงความสำเร็จของพวกเขา แต่ถึงยังไงฉันก็ชื่นชมจาจ้า เพราะในแต่ละคะแนนสำคัญ จบที่เธอทำได้ดี 100% ลองตรวจสอบสถิติของเธอดู และเกมล่าสุดเธอทำได้ดีมาก ความคิดเห็นถัดไปครับ ดูเหมือนว่าอาเกโอะเมดิสมีผู้เล่นต่างประเทศที่ควบคู่กับจาจ้าได้ดีมาก หวังว่าสตาฟโค้ชและเซตเตอร์จะกระจายบอลให้เธอได้ดี โปรดจงหมุนเวียนผู้เล่นให้ดีขึ้น เช่นแครี่เทงโกที่ดูยอดเยี่ยมมากในการเวียนผู้เล่นเสริมกำลังในลีกฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า โปรดจงให้เครดิตกับเซตเตอร์กับบอลรับแรกทีมจาจ้าด้วย เพราะหากทุกอย่างไม่ลงตัว ไม่มีทางที่บอลเร็วจะทำงานได้ดี อีกอย่างฉันมองว่าพวกเขาเล่นด้วยกันมานานแล้ว จึงทำให้เข้าใจกันได้ดี ความคิดเห็นถัดไปครับ ถึงแม้ว่าจาจ้าจะมีสถิติที่ดี แต่โปรดอย่าลืมว่า นักวอลเลย์บอลของเรามีเพียงคนเดียวที่โดดเด่น ต่างกับประเทศไทยที่ยังดูโดดเด่นกันทุกคนในทุกลีก ฉันติดตามนักวอลเลย์บอลไทย แต่ฉันก็ยังเชียร์จาจ้าอยู่ ความคิดเห็นถัดไปครับ จงใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ต่อไป ตราบใดที่คุณยังเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น คุณจะได้รับประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น ขออย่าได้รับบาดเจ็บ และขอพระเจ้าคุ้มครอง อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า เป็นเรื่องที่ดีมากที่คุณทำสถิติได้ดีทีเดียว ถึงแม้ในลีกจะมีนักกีฬาระดับโลกมากมาย ขอให้คุณทำมันให้เต็มที่ต่อไป ถึงแม้จะเป็นเพียงหนึ่งเดียวของฟิลิปปินส์แต่เราก็ภูมิใจ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ใช่แล้วเราภูมิใจในส่วนของเรา ฉันเห็นแฟนชาวไทยคอยยกย่องผู้เล่นพวกเขาอยู่เสมอ มันไม่แปลกที่เราจะชื่นชมนักกีฬาของเราบ้าง เพราะเราแฟนฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปครับ พวกคุณอย่าลืมว่า สถิติเป็นเพียงคะแนนรายบุคคล เพียงคนใดคนหนึ่ง แต่เกมการแข่งขันดูกันที่การจบเซตที่มีคะแนนถึงตามเกณฑ์ ฉันชื่นชมนะที่เป็นแบบนี้ แต่เราลองย้อนกลับมาทีมชาติของเราจาจ้าเพียงคนเดียวจะช่วยทีมได้หรือไม่ และนี่เป็นความคิดเห็นของแฟนฟิลิปปินส์ที่ผมสรุปและเรียบเรียงมาให้ดูกันครับ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นผลงานของสาวจาจ้า ตัวเก่งหนึ่งเดียวของพวกเขา โดยความคิดเห็นบางข้อความอาจมีการขยายความให้เข้าใจง่ายขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น บางถ้อยคำไม่สุภาพ หรืออาจกระทบกระเทือนกับแฟนบอลชาวไทย ผมจะไม่นำมาเสนอไม่ว่าจะคลิปนี้หรือคลิปไหนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ